อาการนันสวัสดีจ้า <coughs> ยังไงยังไงเราก็ไม่ตายกันง่ายๆหรอกนะเราจะรอดูนะ น่าจะไม่เกินปีอ่ะ ถ้าทนายบอกไฟเขียวแล้วนี่คือเขาเขียนแล้วเขาร่างแล้ว เขาร่างแล้วก็ยื่นคำฟ้องเออร่างเสร็จแล้วก็ยื่น ยื่นคำฟ้อง นะพอยื่นแล้วก็ทีนี้ก็รู้แล้วล่ะ เอ่อยื่นป๊อปก็ไต่สวนไต่สวนมูลฟ้อง แต่ไอ ไปฟ้องไอ้พวกรู้กฎหมายนะแม่งก็ไล่ไหลหลีเรื่อยอ่ะเออคอยดูนะแม่งผัดไปสี่ผัดแล้วแหละ เออผัดจนศาลไม่ให้ผัดแล้วอ่ะ ต้องมีขี้เหร่ขี้เหร่นะสมมุติว่ายื่นฟ้องเดือนหน้านะสมมุตินะอันนี้สมมุติยื่นฟ้องเดือนตุลาเงี้ย เอ่อพอเรียก เอ่อเรียกไอ้ ไต่สวนไต่สวนก็ประมาณสักเดือนพฤศจิกา มันก็จะเลื่อนการไต่สวนครั้งที่หนึ่งไปเดือนตุลาเออไปเดือนธันวา นะแล้วก็ไต่สวนครั้งที่สองเดือนมกราไต่สวนครั้งที่สามเดือนกุมภาไต่สวนครั้งที่สี่เลื่อนไม่ได้แล้วในเดือนมีนาเดือนเดือนมีนาเนี่ยจะต้องไต่สวนมูลฟ้องนะจะต้องเดือนมีนานะเมษาถึงเมษาเนี่ยมันจะไต่สวนมูลฟ้องมันจะบอกว่าไม่ว่างไม่ว่างติดคดีติดคดีไม่ว่างติดคดีไม่ว่างติดคดีเออแล้ว ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย น่าจะได้เดือนเมษาเพราะไต่สวนมูลฟ้องเมษาเนี่ย เอ่อก็จะมีคำสั่งรับหรือไม่รับฟ้องก็ประมาณเดือนมิถุเออเดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมแล้วก็นัดสืบพยานนะนัดสืบพยานก็น่าจะเดือน เอ่อกรกฎาคมปีหน้านะ นัดสืบพยานเดือนกรกฎาคมปีหน้า แล้วก็ กว่าจะสืบพยานจบเพราะว่าพยานน่าจะเยอะ กว่าจะสืบจบก็น่าจะ เอ่อเดือนเนี่ยเข้าเข้าเข้าเดือนสิงหากันยาแล้วล่ะเออ ปีหนึ่งเนี่ยยังสืบพยานยังไม่เสร็จนะ กว่าจะพิพากษาได้ก็นู่นล่ะเออปลายปีอ่ะปลายปีหน้า <laughs> ตาเอถามหน่อยโปรแกรมถอดเทปเป็นข้อความสามารถถอดเทปฟ้องได้ใช่ไหมใช่ครับ ถอดเทปเป็นข้อความนะเออแต่เราใช้ไอ้นี่นะไม่ได้ใช้โปรแกรมนะใช้คนถอดนะครับใช้คนถอดเออ อ่า ขนาดท่านอดีตนายกทักษิณเรือนจำยังรายงานว่าเช้านี้ท่านทานกาแฟไข่ต้มสองฟองใช้เงินวันห้าร้อยโอ้ได้เงินเปลืองแท้ล่ะ เอ ม ถ้าสนใจเรียนก็ได้เรียนกศนการศึกษานอกโรงเรียน การศึกษานอกระบบก่อนให้ได้ม หก แล้วไปต่อปตรีกศนเขารับเทียบอาชีพที่เราทำอยู่ทำให้ จบได้ไวขึ้นครับอืม ไม่เอาแล้วครับคุณตุ๊ก นะเอาแค่นี้ก็เลี้ยงตัวเองได้ก็พอแล้วครับเลี้ยงตัวเองได้ก็พอละอย่าไปนั่นเยอะ ไข่สองฟองดกจังท่านเอาก็ธรรมดาเนาะ <coughs> โอ้เดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันอีกดีกว่า เอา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 แค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณ เจรจาเออได้ตังค์ไหมได้ได้ตังค์แต่ ผมไม่โดนคดี เออแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมฟ้องเลยผมไม่เจรจา ไม่เจรจา พอไม่เจรจาป๊อป เอ่อ ไอ้คนฟ้องมันก็โดนคดีเออแล้ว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 มันจะไปต่ออีกหลายคดี เอ่อ ยิ่งไปทางปากใต้แม่งห้าหกคดีโอ้โหเรียงกันให้เป็นแถบแถบเลย คดีหนึ่งก็มีสองกรรมสามกรรมสี่กรรมโอ้ย โอ้ เหนื่อยใจแทนน่ะเอาดิเหนื่อยใจแทน เราระบุชัดเจนด้วยนะระบุชื่อเขาชัดเจนด้วย เออระบุชื่อเขาชัดเจนเลย เห็นเห็นเห็น เห็น เอฟ ซี ส่งข่าวมาเหมือนกันบอกอิสระเขาก็ระบุชื่ออิสระชัดเจนนะ ก็ไม่เป็นไรผมยังไม่ทำเพราะว่า อายุความเขานับจากวันที่เรารู้ถ้าคือวันที่เรารู้คือวันที่เราไปนั่งดูแต่บังเอิญว่าเรายังไม่ได้ดูก็เลยยังไม่รู้อายุความมันเลยยังไม่ได้นับนะแค่เขาแค่เขาส่งข้อความมาบอกเฉยๆว่า เออ อิสระเจ้าถูกหมิ่นประมาทเจ้าถูกดูถูกดูแคลนนะมันเอ่ยชื่อเจ้าตรงๆนะ เออก็บอกว่างั้นก็ไม่เป็นไรใจเย็นๆเอาไว้นั่นแหละเออเอาไว้นั่นแหละอืมปล่อยมันอยู่ในนั้นแหละเออนะ เอฟ ซี บางคนยังใจดีนะ เอฟ ซี บางคนก็ใจดีนะ ถอดถอดเทปมาให้เรียบร้อยด้วยเออแต่เรายังไม่ดูเอาไว้ไว้ก่อน เรายังไม่รีบยังไม่รีบ เพราะว่า เอ่อเขานับจากวันวันที่เรารู้ว่านับจากวันที่เรารู้เออ ไอสิ่งที่เรารู้ไปแล้วนั่นก็อีกต่างหากเออ ค่อยแบบแล้วถ้าค่อยทำใครค่อยโหดหน้าไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ แต่ค่อยไม่ละลานใครก่อน ไอซีพอต่อกำลังศึกษากฎหมายอยู่นะ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่ใจเย็นๆค่อยเก็บไว้แล้ว ตามลุงได้ปอตรีใบที่สองละสาขานิติศาสตร์ <laughs> ค่อยจบป หกค่อยก็ได้แล้วปอตรี ไม่ได้เรียนเอ่อมต้น ไม่ได้เรียนมปลาย ไม่ได้เรียนอนุนะเออ จบทีเดียวเลย อาการนันสวัสดีจ้า แล้วเราเราเรายังไงยังไงเราก็ไม่ตายกันง่ายๆหรอกนะเราจะรอดูนะ นะ <coughs> นี่แหละ เออแต่ว่าเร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 ามาอยู่ใน เรามาอยู่ในวิถีของคดีลุงพลนี่ก็ดีไปอย่างนะเราเห็น เราได้เห็นกรรมนะ ผลของกรรมในการกระทำมันได้เห็นไวมากเลยนะ เออมันได้เห็นไวมากเลยนะเออดีเหมือนกันนะดีดีดี ใครกระทำกับใครอะไรยังไงอย่างเงี้ย เออ แล้วผมผมเท่าที่ผมเห็นนะอย่างเช่นไอ้ คนที่ถูกผมฟ้องอ่ะ ตอนที่ตอนที่เอ่อ คดีผมอะรอลงอาญา แต่พอไปคดีที่สองต่อไปเนี่ยเขาไม่รอเว้ย เขาไม่รอเลยนะเขาเอาโทษมาลงเลยนะ โอ้สุดยอดเลยอะ ผมไม่น่าเชื่อนะว่า คือแต่ละศาลนะเขาอาจจะไม่เหมือนกันนะนะ บางศาลเขาไม่ได้ใจดีนะเขาตามเป๊ะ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 ตามไอ้นี่เลยอะตามตะโหวดกฎหมายเลยนะ เออบางศาลนะแต่บางศาลก็โอ้โหใจดีใจดีนะ เออ มันย่ามใจเห็นเขาไม่โต้ตอบ เขาเป็นผู้หญิงผัวเขาเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วยัง ไม่พอใจเอาให้หนักงานนี้ ไหว้ไม่เอากระเช้าไม่รับไม่มีคำเมตตาเอาให้หนัก ก็เหมือนเมียค่อยไงเมียค่อยบอกว่า ไม่เจรจาเอาคำพิพากษา เอาคำพิพากษาอย่างเดียว พอได้คำพิพากษาเนี่ยคือ สมมุติเราเจรจาได้เงินจำนวนเยอะใช่ไหมแต่ว่า <coughs> ไอ้คนที่ถูกเราฟ้องมันไม่โดนคดี เหมือนพี่หลวงมาไกลฟ้องผมเนี่ย เจรจา